สวัสดีค่ะ รถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ TOYOTA VIOS รถยนต์ปี ศูนย์ห้า เกียร์AUTO นะคะ ตัว E เครื่องยนต์สุดประหยัดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย cc นะคะ รถทรงสวยค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเองค่ะ คันนี้นะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยนะคะ สีสันมีตำหนิมีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุค่ะทุกท่านด้านหลังคาก็จะมีซีดบ้างนะคะ ภายในค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเพิ่งเปลี่ยนตู้แอร์และหน้าคลัตช์คอมแอร์มานะคะ ภายในกว้างๆ คอนโซลหน้าสวยๆ ช่วงล่างดีแน่นๆ เพิ่งทำมาใหม่ใช้งานกันยาวไปค่ะ สภาพคันนี้นะคะ ก็จะมีตำหนิตรงสีรอบคันนะคะ ทุกท่านก็ต้องไปทำสีกันใหม่ทั้งคันเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีพร้อมใช้ค่ะ สีไม่สวยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ขายเงินสดในราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเองค่ะ ติดต่อไปดูไปทดลองขับก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนัดหมายกันโดยตรงเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ